กราบสวีดัสสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง MrJab Channel วันนี้เราก็จะมาทำการแจก ID ID ที่ 2 นะครับ บางคนก็ว่า เฮ้ย มึงโม้ปะวะ แจกจริงปะวะ ก็เนี่ยครับ พี่ซื้อ ID มาแจกพวกจิ๊กโก๋อะเอาไปปั้นเล่นกันต่อครับ ก็ ID นี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ทำการแจกวันพุธที่จะถึงนี้นะครับ ก็มีโอเว่น เจอราร์ด ไอคอน 2 ตัว ก็พอเล่นได้ก็เอาไปปั้นกันต่อนะครับ ก็สำหรับจิ๊กโก๋ที่อยากได้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่กดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือน พี่ชายก็จะแจกโดยทำการทิ้งรหัสไว้ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ จิ๊กโก๋ สวัสดีครับ